กลับมาเวทเทรนนิ่งครั้งที่ล้านในวัย 30 บวก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ iSay Sayhi รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย และเปลี่ยนความกลัวเรื่องอนาคต ให้กลายเป็นพลังในการวางแผนชีวิต และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับจิน วายจิน ทำไมจินเป็นคนแบบนี้ ผู้ดำเนินรายการค่ะ เรื่องที่ว่าก็เป็นเรื่องของจินเองเนี่ยแหละค่ะ ที่กลับมาเวทเทรนนิ่งแบบจริงจัง วงเล็บนะ ครั้งที่ล้านละในวัย 30 บวก ที่บอกว่าครั้งที่ล้านมันครั้งที่ล้านจริงๆนะ เราเริ่มต้นกันเก่งมากเลย เพราะว่าเราล้มเลิกกันง่ายมากเรื่องเนี้ย กับ starting point ค่ะ ที่ 61 กิโลกรัม อันนี้ความลับสุดยอดเลยนะ บอกเป้าเทรนเนอร์ไปแบบเขินๆว่าอยากจะเอาออกไปสัก 10 โล เป้าหมายที่แท้จริงของจินก็คือจินอยากแข็งแรงค่ะ ไม่อยากเป็นภาระ กลัวจะจากไปก่อนวัยอันควร คือการตายก่อนเงินหมดเนี่ยนะ มันก็น่าเสียดายอยู่นะ ถ้ามันเร็วเกินไป ยิ่งเทรนตอนนี้นะคะ อายุยืนเป็น100 ปีเลย จินก็เลยอยากจะขอรักษาร่างเนี้ยให้เล่นสนุกไปนานๆ วันก่อนค่ะ อ่านบทความหมอชวลิตหมอมะเร็งนะคะ เขาบอกว่าประกันที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อเนี่ย เป็นประกันตัวเดียวที่จัดการได้ตั้งแต่ต้นเหตุ คือพฤติกรรมธรรมดาเลยที่เราอะสะสมกันอยู่แล้วในทุกๆวันกะแค่กินนอนออกกำลังกาย เรียนสุขะตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ แต่ด้านเอามาลงมือทำไม่ได้ นี่ก็เลยสร้างแรงผลักดันปลอมๆขึ้นมาค่ะ เพราะทั้งวินัยและก็แรงจูงใจเนี่ยน้อยไปหมดเลย อย่างตอนนี้ที่ทำอยู่อะจินก็ประกาศให้คนอื่นรู้ไปเลย ประกาศให้ตัวเองกลัวด้วย คติก็คือเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ แบบจินนะ ถ้าซุ่มๆทำเงียบๆ ให้ความสำเร็จตะโกนแทนเราเนี่ย อะไรแบบนั้นน่ะ ไม่มีจริงๆค่ะ เงียบก็คือเงียบจริงๆ ไม่ทำเลย ทีเนี้ยมันก็มีแรงผลักดันจริงๆ เกิดขึ้นด้วยทุกคน ทั้ง LDL ของจินน่ะ ที่มันพุ่งไป 153 ค่าปกติไม่เกิน100เท่านั้น กลิ่นหลอดเลือดสมองอุดตันคือมาเลย แล้วล่าสุดนะ เป็นลมหลังบริจาคเลือดเป็นชั่วโมงอะถึง feedback จะมาบอกว่าแบบหลายคนก็เป็นนะ มันเป็นเรื่องปกติ แต่จินกลัวตายจริงอะทุกคน ยังไม่ได้ถลุงเงินที่หามาเลยอะ กลับมาที่เรื่อง weight นะคะ หลายเดือนก่อนจินก็ weight ทำ leg press หรือว่าตัวที่แบบลงไปนอนแล้วใช้เท้ายัน ทำได้ถึง100โลเลยนะ พอกลับมาวันนี้แกเอ้ย มันได้แค่10โลลมก็จะจับแล้วค่ะ แล้วคิดดูนะ นี่จินหายไปแค่ไม่กี่เดือนยังไม่ถึงปีเลยนะ น้ำหนักที่ทำได้ที่ยันได้มันยังลดไปขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดว่าไม่กลับมาเวทเลย จินในวัย 40 บวก 50 บวก 60 บวก มันจะเหลือกล้ามเนื้อพยุงกระดูกไหมอะ แค่คิดก็แบบตายไวแแน่ๆ ฉันตายไวแน่ๆ ไอ้น้ำหนักเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องโฟกัสก็ได้นะ มันจะลดไม่ลดอะเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเวทกล้ามเนื้อมันก็จะเข้ามาแทน โฟกัสที่ร่างกายแข็งแรงเป็นหลักเลยดีกว่า เพราะร่างที่เรากำลังอยู่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่กับเราแค่3เดือนเนาะ มันคือทั้งชีวิตต่อจากนี้เลยอะความจริงมันเวอร์แบบนั้นเลย พอดแคสต์นี้ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ หันกลับมามองพฤติกรรมธรรมดาพวกเนี้ยที่มันกำลังสะสมอยู่ มีอะไรที่เราทำเยอะไปหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่เราทำน้อยไป พอเห็นแล้วเราจะได้ปรับตัว ปรับพฤติกรรม เพราะอย่าลืมว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งเดียวที่จะสามารถป้องกันความเสี่ยงตั้งแต่ต้นเหตุได้ และพอยต์สำคัญเลยก็คือเราเป็นคนที่เลือกพฤติกรรมนั้นด้วยตัวของเราเอง สามารถทำให้มันดีขึ้นได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่มีใครทำแทนเราได้นะคะ แต่ถ้าใครดูแลสุขภาพอยู่แล้ว แต่อยากจะปิดความเสี่ยงในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอุบัติเหตุ โรคร้าย หรือแม้แต่การรักษาตัวในโรงพยาบาล คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากจะวางแผนให้ครอบคลุมมากกว่านั้น นัดวางแผนการเงินกับจินได้ที่ LINE @whygin WWHYGIN วันนี้จินลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟังรายการ iSay Sayhi แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า เพราะเราอยากเห็นคนไทยวางแผนการเงิน เพื่อยกระดับความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้น สวัสดีค่ะ